ฉันลง story อันนี้ไปใช่ปะคน ดี เอ็ม ถามเยอะมาก มาเหมือนบ้านหลังที่สองค่ะ กินจนหน้าจะเป็นกังนำมีอยู่จริง
คนดูขามันคุ้มแปะค่าเสียหาย
ปกติไอจะกินที่สาขาลาดกระบังไม่ก็หนามแดงนะ แต่วันนี้มาลองที่คลองห้าพาเจริญดู
ลายอาหารแน่นเหมือนเดิมจะสามชั้นสันคอหมักโคชูจังเตาเจี้ยวบุนโกกิหนังหมูเนื้อไก่มีหมด แต่ว่าไม่มีเนื้อวัวนะคะคุณดูขา
หมูที่นี่ไม่ธรรมดาเพราะว่าใส่ไข่ดาว
เอเฮ
ล้อเล่นนะ หมูที่นี่ไดรเอทจ้า คือรสชาติจะเข้มข้นขึ้นทุกคนลองมากันได้ทานเล่นมีให้ลองแน่นทุกโซนเติมร้อนๆไม่ต้องห่วงแล้วอร่อยเลย
ของ
ไก่ทอดที่นี่ดีมาก
ไอว่ารสชาติถูกปากคนไทยอะ
เห็นแบบนี้ไม่จำกัดเวลานะจ๊ะ นั่งยาวๆเป็นบ้านหลังที่สองไม่เกินจริงนำสั่งพิซซ่ามาด้วยไม่ต้องเสียเงินเพิ่มนะทำให้ใหม่ๆยืดๆห่อกินกับหมูย่างอย่างพวกนี้ก็อร่อยนะ
แนะ เด็ด
เป็นสามชั้นพันผักพันเห็ดพันปูอัดใบงาไม่อันก็มีนะน้ำจิ้มได้ใจไปเลย
เงี้ย จ้ะ
เจ้มจนจนเอาผักจิ้มกินเล่นก็อร่อยได้ ความจึ้งคือเครื่องเคียงเยอะมาก ตักตาแตกจีแบบสดเอยแบบเปรี้ยวเอยแอบกระซิบว่ามันบดโคตรดีที่นี่จะสานฝันวัยเด็กที่วิ่งตามรถไอติมไม่ทันค่ะ
กิน และ
เลือกเลยอีหนูคนละแท่งแค่ทำตามกติกา